<laughs> ประคองให้ดีจะได้ไม่ล้มนะครับ สวัสดีครับ เห็น ลูกแก้วเล่นสเก็ตบอร์ดนะครับ ก็ ทำให้นึกถึงธรรมะข้อหนึ่งนะครับ ก็คือการ ตั้งตนไว้ชอบ นะครับ การตั้งตนไว้ชอบ หรือการตั้งตนให้ดี จะไม่มีทางล้มนะครับ เวลาพูดถึงเรื่องของการ ตั้งเนื้อตั้งตัวตั้งตนตั้งฐานะเนี่ยนะฮะ คนก็จะนึกถึงเรื่องของฐานะทางเศรษฐกิจหรือการเงิน นะครับ ว่าคนสามารถตั้งเนื้อตั้งตัวได้แล้วก็จะเป็นคนที่มีความมั่นคง บางคนถึงก็บอกว่าจะสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างฐานะก่อนที่จะแต่งงานมีครอบครัว ซึ่งหลักธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนาที่พูดถึงเรื่องของการตั้งตัวนี้ปรากฏอยู่ในมงคลสูตร หรือมงคลชีวิต สามสิบแปด ประการ ข้อที่หก อัตตสัมมาปณิธิจะเอตัมมังคลมุตตมัง การตั้งตนไว้ชอบเป็นอุดมมงคลหรือเป็นมงคลชั้นสูงสุด ถามว่าตั้งตนยังไงถึงเรียกว่าเป็นมงคล ตั้งให้ดีตั้งให้ถูกตั้งให้เหมาะ นั่นก็คือไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนคนอื่น ชีวิตที่ผ่านมาเคยเป็นคนโหดร้ายชอบฆ่าสัตว์ตัดชีวิตก็กลายเป็นคนมีเมตตากรุณา แต่ก่อนเป็นคนที่ ละโมบโลภมากอยากได้ของคนอื่นก็ไปคดไปโกงเข้ามาก็กลายเป็นคนที่ประกอบสัมมาชีพหากินโดยสุจริต แต่ก่อนเป็นคนมากๆในกามเป็นคนไม่พอใจในความสุขทางเนื้อหนังมังสาก็กลายเป็นคนรักเดียวใจเดียว แต่ก่อนเป็นคนที่โป้ปดมดเท็จก็กลายเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ในทางวาจาเป็นต้นพูดจาไพเราะน่าฟัง แต่ก่อนเป็นคนสัมมาเลเทเมาก็เป็นคนที่มีสติ นะรู้จักประคับประคองตนเองไม่ให้เสียสติ หากจะดื่มก็ดื่มแต่พอสมควรตามโอกาสต่างๆไม่ถึงขั้นเป็นปีศาจสุราอย่างนี้แหละเขาเรียกว่าเป็นคนที่ ตั้งตัวไว้ชอบตั้งตนไว้ดีจะมีความถูกต้องดีเหมาะสม จะมีรากฐานที่มั่นคงเมื่อมีรากฐานที่มั่นคงโอกาสที่จะล้ม ก็ ไม่มี เหมือนดังเจดีย์สูงใหญ่เด่นสง่าเจดีย์สูงใหญ่ที่ไม่โค่นไม่ล้มอยู่ได้เป็นร้อยๆปีเพราะว่ามีฐานที่มั่นคงการตั้งตนไว้ดีนั่นเองเพราะฉะนั้นในวันนี้ก็อยากให้ทุกท่านทุกคนมีความมั่นคงทั้งฐานะทางการเงินและก็ทางด้านจิตใจเพื่อจะได้มีแต่อุดมมงคล ตั้งตนให้ดีไม่มีทางล้มนะครับอ้าวลองดูสิครับ โอเค สวัสดีครับ